สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะมาพบกับคุณครูนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องวัสดุที่นำมาใช้ทำของเล่นและของใช้กันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
วัสดุที่นำมาทำของเล่นของใช้ สวัสดีครับน้องๆ ครั้งที่แล้วเราได้รู้จักกับของเล่นของใช้ไปแล้วนะครับ ว่ามีไว้ใช้ทำอะไรบ้าง และมีประโยชน์อย่างไร เราย้อนไปดูกันสักนิดนะครับ ของเล่นเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเกิดจินตนาการ เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลินเวลาเล่น ฝึกสมอง ฝึกอวัยวะต่างๆ และทำให้เกิดการเรียนรู้ด้วยนะครับ ส่วนของใช้เป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวันของเรา ทำให้เกิดความสะดวกสบายและมีสุขภาพที่ดีครับ ของเล่นของใช้ที่อยู่รอบตัวเราทำมาจากวัสดุที่หลากหลายนะครับ วันนี้เราจะมาดูวัสดุที่นำมาทำของเล่นของใช้กันนะครับ หลังจากที่พ่อและพลอยกลับมาถึงบ้านก็ช่วยพ่อเก็บของเข้าที่ เมื่อเก็บของเรียบร้อยจึงมานั่งดูโทรทัศน์ที่ห้องรับแขก สักพักหนึ่งพ่อก็เดินเข้ามาพร้อมกับถือสิ่งของบางอย่างเข้ามาด้วย
พ่อถืออะไรมาด้วยเหรอคะ
ไม้ลูก พ่อจะเอามาทำเป็นกล่องเก็บของน่ะ
ไม้เหรอคะ
ใช่แล้ว ไม้น่ะเป็นวัสดุที่นำมาทำเป็นของเล่นของใช้อย่างหนึ่งนะลูก พลอยจำที่พ่อบอกตอนไปซื้อของไม่ได้เหรอ
จำได้สิคะ พ่อบอกว่า วัสดุคือสิ่งที่เรานำมาทำของเล่นของใช้ วัสดุที่นำมาทำเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ
ลูกของพ่อเนี่ยเก่งจริงๆ
แล้ววัสดุที่อยู่รอบตัวเรามีอะไรบ้างเหรอคะ
วัสดุที่อยู่รอบตัวเราแบ่งออกเป็นสองประเภทนะลูก ก็คือวัสดุธรรมชาติและวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น พ่อจะอธิบายวัสดุจากธรรมชาติให้พลอยฟังก่อนนะ
ค่ะพ่อ
วัสดุจากธรรมชาติที่เรานิยมนำมาทำของเล่นของใช้ได้แก่ ไม้ ไม้จะมีความแข็งแรงทนทาน เราจะใช้ทำของใช้ต่างๆที่ต้องการความแข็งแรง เช่น โต๊ะ ตู้ เตียง ม้านั่ง เก้าอี้ นอกจากนี้เยื่อไม้ก็สามารถนำมาทำกระดาษได้นะลูก
แล้วไม้เอามาทำของเล่นอะไรบ้างล่ะคะพ่อ
ก็จะมีตุ๊กตาไม้ แล้วก็ตัวต่อไม้จ้ะลูก วัสดุต่อมาก็คือ ดิน ดินที่เรานำมาทำเป็นของเล่นของใช้จะต้องเป็นดินที่มีความเหนียวและจับตัวกันได้ดีนะลูก เรานิยมนำดินมาทำของใช้ เช่น เครื่องปั้นดินเผาต่างๆ อย่างพวกกระถางต้นไม้ จานชามต่างๆ บางครั้งเราก็สามารถนำดินเหล่านั้นมาปั้นเล่นเป็นตุ๊กตารูปทรงต่างๆยังไงล่ะลูก
วัสดุต่อมาก็คือ โลหะ
โลหะ เป็นยังไงคะพ่อ
โลหะเป็นวัสดุที่เป็นของแข็ง มีความแข็งแรงทนทานมาก โลหะมีหลายชนิด เช่น เหล็ก สังกะสี อลูมิเนียม โลหะ จะมีความแข็งแรงทนทาน นิยมนำมาทำเป็นของใช้ที่ต้องการความคงทน อย่างเช่น
เครื่องครัวต่างๆ ไหนพลอยลองบอกพ่อสิลูก ว่าเวลาลูกช่วยแม่ทำกับข้าว ลูกเห็นเครื่องครัวอะไรที่เป็นโลหะบ้าง
หม้อ กระทะ ตะหลิว แล้วก็ ช้อนส้อมใช่ไหมคะพ่อ
เก่งมากจ้ะลูก
นอกจากนี้สายไฟต่างๆที่เราใช้ในบ้าน ภายในสายไฟทำด้วยโลหะที่เราใช้เสียบ
แล้วลูกรู้ไหมว่าของเล่นใหญ่ๆตามสนามเด็กเล่นที่พลอยชอบเล่นก็ทำมาจากเหล็กนะลูก
พ่อหมายถึงกระดานลื่น ม้าหมุน และก็ลูกโลกใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะลูก ต่อมาก็คือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนะลูก วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นและนิยมนำมาทำเป็นของเล่นของใช้ได้แก่ ผ้า ผ้าที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปได้มาจากเส้นใยธรรมชาติอย่างพวกฝ้าย ลินิน ใยไหม หรือเส้นใยธรรมชาติที่มนุษย์เราสังเคราะห์ขึ้นมา มีความเหนียวและอ่อนนุ่ม ของใช้ที่ทำมาจากผ้าก็จะได้แก่กระเป๋า ถุงเท้า หมอน ผ้าห่ม เสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว ส่วนของเล่นที่ทำมาจากผ้า ลูกน่าจะรู้ดีกว่าพ่อนะจ๊ะ ว่ามีอะไรบ้าง
ตุ๊กตาไงคะพ่อ กอดแล้วนุ่มมากเลยล่ะค่ะ
วัสดุต่อมาก็คือ กระดาษ กระดาษนั้นจะทำมาจากเยื่อไม้ บางและฉีกขาดได้ง่าย เรานิยมนำกระดาษมาทำเป็นของเล่นของใช้ อย่างเช่น ตุ๊กตากระดาษ เรานิยมนำกระดาษมาทำเป็นของใช้ต่างๆ เช่น อุปกรณ์การเรียน ไหนพลอยลองเปิดกระเป๋านักเรียนดูสิลูก ว่ามีอะไรทำมาจากกระดาษบ้าง
ก็สมุด หนังสือ แล้วก็ใบงานของพลอยค่ะ แล้วในกระเป๋าใส่เงินของพ่อล่ะคะ มีอะไรทำมาจากกระดาษบ้าง
ของพ่อก็จะมีนามบัตร ธนบัตร แล้วก็รูปภาพครอบครัวของเราไงจ๊ะ ยังไม่หมดนะลูก บางครั้งเราก็นำกระดาษมาทำปฏิทินเอาไว้ดูวัน เดือน ปีอีกด้วยจ้า
แล้วของเล่นล่ะคะ นอกจากตุ๊กตากระดาษของพลอยแล้ว มีอะไรอีกคะพ่อ
ลูกก็เอากระดาษที่ใช้แล้วไปพับเล่นเป็นนก เป็นเรือแล้วก็จรวดได้อีกนี่จ๊ะ
อุ๊ย จริงด้วยค่ะ พลอยเกือบลืมแล้วนะคะเนี่ยว่าพับยังไง
เอ๊ะ พ่อยังไม่ได้พูดถึงวัสดุอะไรอีกนะ อ๋อ นึกออกแล้ว วัสดุต่อมาก็คือ ยาง ยางทำมาจากยางของต้นยางพารา เป็นวัสดุที่มีความเหนียวและความยืดหยุ่นสูงนะลูก เรานิยมนำยางมาทำเป็นของใช้อย่างเช่น ยางลบ หนังยางรัดของ พื้นรองเท้า ยางรถต่างๆ เช่น ยางรถยนต์ ยางรถจักรยาน และยางรถมอเตอร์ไซค์จ้ะ แต่ถ้าเป็นของเล่นก็จะได้แก่ ลูกโป่ง ลูกบอล แล้วก็ตุ๊กตาด้วยจ้า วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นมีมากมายเลยนะลูก นอกจากที่พ่อพูดมาทั้งหมดแล้ว ก็ยังมีพลาสติกอีกนะจ๊ะ ซึ่งพลาสติกที่เรานำมาทำเป็นสารสังเคราะห์ทางเคมีไม่แตกหักง่าย บางชนิดมีความเหนียว บางชนิดมีความแข็ง เรานำพลาสติกมาทำของใช้มากมายเลยล่ะลูก ไม่ว่าพลอยจะไปที่ไหนก็จะเจอของใช้ที่ทำจากพลาสติก อย่างเช่นในห้องเรียนพลอยก็จะเจอปากกา ไม้บรรทัด ถ้าในห้องน้ำพลอยจะเจออะไรบ้าง ไหนตอบพ่อหน่อยสิจ๊ะ
เจอขันน้ำ แปรงสีฟัน หมวกคลุมผม ขวดใส่ยาสระผมค่ะ
แล้วในห้องรับแขกล่ะลูก
โทรศัพท์ แล้วก็รีโมทโทรทัศน์ค่ะ
ในห้องนอนล่ะจ๊ะ
ถุงใส่ของ แล้วก็ อ๋อ นาฬิกาปลุกค่ะ ไปห้องครัวเลยนะคะพ่อ
ได้เลยลูก
ในห้องครัวก็จะมีจานชาม แก้วน้ำพลาสติกของพลอยเองค่ะ แม่บอกว่ากลัวพลอยทำแตก เลยให้ใช้พลาสติกไปก่อนค่ะ
ยังไม่หมดนะลูก สังเกตดีๆจะเห็นว่าด้ามจับเครื่องครัวต่างๆก็เป็นพลาสติกนะจ๊ะ อย่างเช่นด้ามจับกระทะ ตะหลิว หรือแม้แต่หูหม้อจ้า ส่วนในสวนที่พ่อชอบไปบ่อยๆก็จะมีบัวรดน้ำแล้วก็สายยางจ้ะ
ส่วนของเล่นก็พวกตัวต่อ แล้วก็เกมกดต่างๆ ใช่ไหมคะพ่อ
เก่งมากจ้ะลูก ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันต่อไป เรามาทบทวนบทเรียนกันหน่อยนะครับ วัสดุที่เรานำมาทำของเล่นของใช้มีทั้งหมดสองอย่างก็คือ วัสดุจากธรรมชาติและวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ วัสดุจากธรรมชาติได้แก่ ไม้ โลหะ และดิน ส่วนวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่ ผ้า แก้ว ยาง พลาสติก และกระดาษครับ วันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ
เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณนุชจะสรุปให้ฟังนะคะ ว่าชนิดของวัสดุที่นำมาทำของเล่นและของใช้นั้นมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ไม้ค่ะ ไม้ทำตัวต่อโต๊ะเก้าอี้ค่ะ สอง ยางนะคะ ยางทำอะไรได้บ้างนะคะ มียางรัดนะคะ ยางรถยนต์นะคะ ลูกโป่งก็ทำได้นะคะ สาม โลหะ โลหะนำมาทำอะไรได้บ้าง กระป๋อง ลูกกุญแจ ช้อนส้อมค่ะ สี่ ผ้าค่ะ ผ้าเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะ คือ หนึ่ง คือทำผ้าพันคอค่ะ ทำปลอกหมอนก็ได้นะคะ ทำตุ๊กตาก็ได้ค่ะ เด็กๆคะ คุณครูนุชขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ